ดอกมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง จูบแน่บานแน่จ้ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง สาวลินดาจนตกใจพี่น้องก็แดงจึ้งๆก็ตามหาหมูได้อพี่น้องตอนนี้ สาวลินดานำหาหมูค่ะ ระวังนำหาหมูพ่อเห็ดแดง ดงเห็ดแดงจ้ะ หลายอีหลีพี่น้อง หมูใหญ่อีหลี ท่านได้เบิดพี่น้อง เห็ดเหียพี่น้อง ใหญ่อีหลี สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะมื้อนี้สาวลินดากับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดเด้อจ้ะมื้อนี้กับมาอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเด้อจ้ะมื้อนี้สาวลินดากับมากับเพื่อนๆนะคะพี่น้อง มากับเพื่อนๆหลายคนจ้ะ ค่ะจังใดเขาก็ไปลุ้นไปหานำกันค่ะ ว่าเขาสิได้เห็ดหลายปานใดค่ะมื้อนี้ สิหมานวอเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาในเด้อค่ะ เพื่อให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง ค่ะจังใดก็ไปรับชมพร้อมกันค่ะ พ่อเห็ดปวกด้วยจ้ะ พ่อเห็ดปวกพี่น้องดอกหนึงด้วยจ้ะ บ่มีหมูค่ะพี่น้อง จะได้ก็ไปลุ้นไปหานำกันต่อเลยจ้า ดอกแรกแหกมาน้องเฮาเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดนางขาวเด้อจ้ะ อยู่ริมถนนเลยจ้ะพี่น้อง อยู่ริมทางเลย ดอกงามๆค่ะ แข็งงามอีหลี โอ้สี่หาดอกเด้อพี่น้อง ดอกนี่ก็หักไปแล้วจ้ะ ดอกนี่ก็หักพี่น้อง ได้สามสี่ดอกนี่แหละจ้ะ วันนี้กับสาวลินดาก็มาเก็บเห็ดอยู่จังหวัดพะเยาค่ะพี่น้อง มันนี่ก็มาไกลคือเก่าจ้ะ มาหาเห็ดอยู่อำเภอแม่ใจเด้อค่ะพี่น้องมานี่ ค่ะจะได้ก็ไปลุ้นนำกันค่ะ พ้อเห็ดนาแลเด้อพี่น้อง ดอกหนึงค่ะ ดอกสวยๆเลยพี่ ดอกพอดีแกงเลยจ้ะ ดอกงามๆ สองดอกเลยจ้ะ มันนี่ก็จะเอาสู้เห็ดเด้อพี่น้อง เอาเห็ดนาเลเด้อจ้ะ อันนี้พ่อหมูใหญ่พี่น้อง ทีละดอกสองดอกอยู่จ้ะ ที่ไหนก็มาลุ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นอีกเด้อจ้ะ เห็ดนาแลพี่น้อง ดอกงามๆ พ้อเห็ดเผิงเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าดดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกงามเลยพี่น้อง อันนี้กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อจ้ะ กี่น้อยๆจ้ะ พ้อเห็ดข้าวแป้งเด้อจ้ะ พ้อเห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดข้าวแป้งดอก หนึ่งจ้ะ พ้อเห็ดนาแหล่เด้อจ้ะ นาแหล่ดอกหนึ่งค่ะ ขี้ดินแน่พี่น้อง ตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ยก็ดินก็เกาะด้วยจ้ะ พี่น้อง เห็ดนาแหล่จ้ะ ดอกกำลัง ดอกพอดีแกงด้วยพี่น้อง ไปหนึ่งก็แซ่บเลยจ้ะ รุ่นนี้ก็จะไปหนึ่งค่ะพี่น้อง เริ่มบานแล้ว อันนี้ก็เห็ดนาเละด้วยจ้ะ ดอกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปหนึ่งด้วยจ้ะหนึ่งอัด ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง หนึ่งฟิตไว้ค่ะพี่น้องไปกินนานๆจ้ะ พ้อเห็ดนาแหล่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่เราดอกสองดอกด้วยจ้ะ พ้อเห็ดนาเลด้วยจ้ะ นาเลดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกก็แข็งดีอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าหอยกินเกือบครึ่งเลยจ้ะ พ้อเห็ดนาแลเด้อจ้ะ พ้อเห็ดนาแลค่ะพี่น้อง สามสี่ดอกเลยจ้ะ อันนี้ นี่ก็แม่ ดอกสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง แข็งงามงาม แกงก็แซ่บนึ่งก็แซ่บ เห็ดนาแล นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เห็ดนาแล ยิ่งเคลียร์ตามใบตองอะค่ะพี่น้องยิ่งพ้อจ้ะนะ เคลียร์ไปเคลียร์มากก็พ้อเรื่อยๆจ้ะ พ้อเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดนาแลค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อแต่เห็ดนาแลเด้อจ้ะ ได้พ้อเห็ดอื่นอยู่ พ้อเห็ดเด้อจ้ะ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดนาแลคือกันจ้ะ มื้อนี้พ้อเห็ดหยังก็เอาเบิดเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาไกลแล้วค่ะพี่น้อง สาวลินดาก็มาสองมื้อนี่แล้วเด้อจ้ะ พ้ออีกเด้อจ้ะ พ้อเรื่อยๆจ้ะ ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วเด้อจ้ะ กลีบดำแล้วพี่น้อง อันนี้ก็บ่แซ่บ อืม ดอกนี้ก็อยู่ข้างๆกันพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดาก็มาดอยเมื่อวานเด้อจ้ะ แต่ว่ามาอีก แต่ย่างอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เมื่อวานอีกไปอีกฝั่งหนึ่งบ่ได้จ้ะ มื้อนี้ก็พ้อแต่เห็ดนาแลเด้อจ้ะ มันก็เห็ดนาแลอีกจ้ะ นี่พ้อเรื่อยๆเด้อจ้ะมัน พ้อเห็ดเด้อจ้ะ แหนงใหญ่ดอกหนึ่งเด้อจ้ะ ดอกเริ่มบานแล้วจ้ะ ใหญ่อยู่พี่น้อง พ้อดอกหนึ่งเด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็ดินแห้งค่ะพี่น้อง ดินก็เริ่มแห้งเห็ดก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้ นี่ก็แม่นพี่น้อง เดี๋ยวไปเคลียร์มาก็พ้อเห็ดจ้ะ เดี๋ยวไปเคลียร์มาก็พ้อเด้อจ้ะ พ้อเห็ดอีกแล้วจ้ะ นั่นแหละพี่น้อง ดอกสำนีพอดีแกงด้วยจ้ะ พ้อเห็ดอีกแล้วจ้ะ ทางคุณกับแมนนะคะพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆเลยจ้ะ ทางนี้กับแมนด้วยพี่น้อง มันนี่สาวลินดากับพ่อจะเห็ดนาเลเลยจ้ะ พ่อเห็ดหยังก็เอาเบิดอาจารย์มันนี่ ขอแค่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเห็ดที่กินได้ก็เอาเบิดจ้ะ พ้อเห็ดได้อพี่น้อง พ้อเห็ดแดงจ้ะ ดอกง่ายอีหลีจ้ะ พ้อเห็ดนาแหล่ได้จ้ะ นาแหล่พี่น้องดอกงามๆเลยจ้ะ นี่ก็มานำกันหลายคนได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันนี่ก็จะไหว้แน่จ้ะ ห่างๆเลยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดแดงเลยแดงพี่น้องดอกสวยๆเลยจ้ะ เห็ดแดงมันนี่ก็จะห่างแน่พี่น้องคนหลายจ้ะ ดอกนี่ก็แข็งแข็งเลยจ้ะ ดอกเริ่มบานเลยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดนาแลด้วยจ้ะพี่น้อง หูหนึ่งค่ะ ดอกนี้บ่ค่อยแข็งพี่น้องเอาเนี่ยเอาบ่เอาเลยจ้ะดอกนี้ อันไหนดอกบ่แข็งเอาไปกัน เละค่ะพี่น้อง ยิ่งเคลียร์ก็ยิ่งพอ เห็ดกอไข่บ้านเฮาด้วยจ้ะ แค่เดินผ่านก็ได้กินพี่น้อง หาง่ายอยู่จ้ะเห็ดเห็ดดาน ถ้าไม่กินปุ๊บต้องมีอะค่ะเห็ดแถวนั้น พออีกแล้วจ้ะ มันจะไปใส่พี่น้อง พอเห็ด เขาไข่ห้าเลยพี่น้อง ดอกสวยๆเลย ค่ะพี่น้องตอนนี้สาวลินดากับพ่อเห็ดแดงจ้ะ งูใหญ่จ้ะพุ่นพี่น้อง มันเป็นจักเท่าใดดอกเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนับบ่ถ้วนเลย ทั้งจีทั้งบานจ้ะ เต็มไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง พุ่นทางนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง นี่ดอกบานดอกจูมแม่นเบิดเลยจ้ะ โค่นเดียวด้วยจ้ะ โอ้พี่น้องพุ่น อ่อนซ่อนหลายจ้ะ ข้างหน้าข้างล่างก็แม่นนะคะพี่น้อง ดงเห็ดแดงนี่หลีเด้อจ้ะนี่ คนเข่าบ่หอดเด้อค่ะพี่น้อง ข้างล่างนั่นก็แม่นเบิดจ้ะ จะได้ก็เก็บเลยค่ะพี่น้องตอนนี้สาวลินดาก็หลงจากหมู่เด้อจ้ะ หลงจากเพื่อนมาพี่น้องย่างไปย่างมากอะบ่เห็นกันจ้ะ จะได้ก็เก็บเลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง บ่คิดว่าสิพ้อดงเห็ดแดงจ้ะ หลายอีหลีค่ะพี่น้อง สาวสาวลินดาก็บ่เคยพ้อเห็ดหลายปานนี้เลยจ้ะ วันนี้สาวตอนนี้สาวลินดาก็หลงจากหมู่ค่ะพี่น้อง ว่าเห็นเพื่อนมานำกันหลายคนนี่จ้ะ สาวลินดาก็นำหาหมู่พี่น้องพ้อดงเห็ดแดงพอดี เก็บเห็ดแล้วก็จะเดินทางไปหาหมู่เด้อค่ะพี่น้อง เก็บผู้เดียวเด้อพี่น้องสาวลินดากับมันนี่จ้ะ ไม่คิดว่าสิพ้อเห็ดหลายปานนี้จ้ะ พ้อหมู่ใหญ่พี่น้อง ว่าสิเต็มตะกร้าพอดีเลยจ้ะ มันส่งว่าสิเต็มตาพอดีพี่น้อง เห็ดแดงใหญ่ด้วยจ้ะเนี่ย เห็ดแดงอีกเด้อจ้ะ โอ้พี่น้อง บ่คิดว่าสิหลายปานนี้ อันไหนดอกเถาก็บ่เอาเด้อค่ะพี่น้อง อันไหนแข็งแน่ก็เอาจ้ะ อันไหนแข็งแน่ก็เอาจ้ะ จูบแน่บานแน่จ้ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง สาวลินดาจนตกใจพี่น้องก่อน แดงจึ้งๆด้วย โตสั้นเบิดพี่น้องดีใจหลาย ดีใจหลายค่ะพี่น้อง ตามหาหมูได้อพี่น้องตอนนี้ สาวลินดานำหาหมูค่ะ ระวังนำหาหมูพ่อเห็ดแดง ดงเห็ดแดงจ้ะ หลายอีหลีพี่น้อง หมูใหญ่อีหลี ตกใจเลยพี่น้องดีใจหลาย เห็ดแดงหมูใหญ่ เต็มตาแน่พี่น้องมาเนี่ย ท่านได้เบิดพี่น้อง เป็นหาสิบดอกคุณพ่อพี่น้องมั้งเนี่ย สาวลินดาว่าน่าจะประมาณหาสิบดอกได้จ้ะ ทางนี้กับแมนด้วยจ้ะ ดอกมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เห็ดเฮียพี่น้อง มือกระสันพี่น้องเห็นพ่อเห็ดหลายจ้ะ ลงเห็ดนี่ไงอีหลีพี่น้อง โอ้ยอันนี้เบิดด้วยจ้ะ นี่อีกกับแม่นจ้ะ ทีนี้ก็จะเริ่ม จะเฝ้าเก็บพี่น้อง ยันหมูทาจ้ะ อันนี้สาวลินดากับ ย่างออกจากหมูด้วยจ้ะพี่น้องหาหมูค่ะ อย่าหมูสิเป็นห่วงนะพี่น้อง หลายอีหลี ประมาณหลายดอกอยู่เด้อพี่น้องประมาณห้าสิบหกสิบเป็นเด้อจ้ะ เห็ดกระตะกร้าเต็งเห็ด หลายพี่น้อง นี่ก็เท่าแล้วเด้อพี่น้องเอาบ่ได้จ้ะ เห็ดหลายอีหลี พี่น้อง มาพอมันคือสาวลินดาเลยที่ตกใจด้วยคือกัน ดีใจหลายพี่น้องพ่อเห็ดแดง บ่เคยพ่อหลายปานนี้เด้อจ้ะ หล่นตะกาเด้อจ้ะ อันนี้เบิดพี่น้อง ใหญ่อีหลี พอสิเบิดได้เด้อพี่น้อง หมูใหญ่อีหลี เก็บดอกนี้แล้วก็จะเดินทางไปหาหมู่เลยจ้ะพี่น้อง ป้าดพี่น้องสวดตะกาแล้วเด้อจ้ะ สวดตาพี่น้อง เห็ดหมูใหญ่อีหลี อ่อนต้อนหลายจ้ะ พอเห็ดแดงอีกเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะ พี่น้องนี่คือดอกงามๆ จุ่มก็จุ่มใหญ่อีหลีพี่น้อง
เออเปิดอยู่นี่เลย
เออนั่น
เอา
พุทธก็ไปทั้งวันก็ได้
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางออกจากป่าแล้วจ้ะมื้อนี้ก็
มามาสุดท้ายให้
เห็ดหมูใหญ่ค่ะพี่น้องเป็นเหตุให้สาวลินดาลง
ว่าเข้ามานะ
ให้สาวลินดาลงพี่น้องอันนี้ก็หมูเพิ่นกันนำหาพี่น้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ
เฮ็ดหมูใหญ่เป็นเหตุ
ได้แล้วมันบอกกันสั้น
ที่ได้เสียเวลาเนาะ
อ่า
สาวลินดากับ
มันสั่นอยู่มั้ย
ขอโทษอีหลีจ้ะขอโทษจากใจอีหลีมื้อนี้
ลงหงปลาบ่
ทั้งจะให้พ่อพี่น้องทั้งยันหมูเป็นห่วงทั้งให้ยันบ่ได้เมื่อค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
กินของลิงบ่
เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องส่วนคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ